สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกระแส สตอรี่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ อัปเดตโพสต์จากระเบียบวาทะศิลป์อีกหนึ่งโพสต์ค่ะ นี่คือรางวัลของเธอ บุษกรจันหล่ม นางเอกสาวผู้มากความสามารถ ผู้แสดงได้ทุกบทบาท กับผลงานเพลงล่าสุด สาวซำน้อย ฝากเป็นกำลังใจให้แก่คนเก่งของเรา บีบุษกร ระเบียบวาทะศิลป์ ฟังพร้อมกัน สิบเก้า มิถุนายนนี้ ช้างข้าวเรคคอร์ด ทางช่อง YouTube ทางช่อง YouTube ระเบียบวาทะศิลป์ไลฟ์ชาแนล เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามเข้าไปที่ช่อง YouTube นะคะ แล้วก็พิมพ์ตามนี้เลยค่ะ แล้วกดติดตามช่องระเบียบวาทะศิลป์ไลฟ์ชาแนลไว้เลยนะคะ จะได้รับชมคลิปการแสดงสดหน้าเวที ของระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook ระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และอย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้กับน้องบีบุษกรด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube ของระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ หรือไม่ก็เข้าไปกดติดตามเพจระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารของระเบียบวาทะศิลป์แต่ละข่าวค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง ให้กับช่องกระแส สตอรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ